You make me feel so.
ครับก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ สบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวและกับพี่น้องชาวอีสานทุกคนเด้อครับ ที่เขามาติดตามมารับชมครับ วันนี้ผมมาแนะนำช่างฝีมือแห่งนครสวรรค์นะครับ อำเภอบรรพตวิสัย ตำบลหูกวางครับ คือน้องวันวรรณชัย ฉายาในวงการก็ไมกี้เชือกถักนครสวรรค์นะครับ นี่เป็นช่างฝีมือสุดยอดจริงๆครับ มี เอฟ ซี โทรมาถามแชทมาถามผมนะครับว่าอยากเอางานมาให้ผมถัก ผมก็ก็เลยถามว่าอยู่ที่ไหน ส่วนมากอยู่นครสวรรค์เยอะนะครับ ผมก็เลย ก็เลยบอกว่าบางทีมันก็ไกลเกินไปนะครับ ช่างเก่งๆที่นครสวรรค์ก็มีครับนี่ครับ ผมก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ที่อยู่แถวนครสวรรค์หรือหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เอางานหรือว่าส่งงานติดต่อไปหาน้องไม้ได้นะครับ ไมกี้เชือกถักนครสวรรค์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะครับ จะได้รู้จักน้องเขาไว้นะครับ เบอร์โทรน้องก็ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก สอง สอง เจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะลงไปให้อีกทีหนึ่งนะครับผม ช่างไม้ก็ถักกรอบผ้าถักข้อมือ ตอนนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ ข้อมือของไอ้ไข่นะครับ เด็กวัดเจดีย์ครับเนี่ยครับ สวยงามมากเลยครับ ก็เป็นอีกช่างหนึ่งที่ฝีมือดีแห่งนครสวรรค์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่นครสวรรค์ อยากเอาไปให้ช่างถักก็ไปกันได้นะครับ แล้วก็โทรพูดคุยกันได้ ตกตกลงราคากันเองนะครับผมนี่ครับสวยงามมากนะครับ ไม่ใช่ฝีมือธรรมดาจริงไม่ธรรมดานะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะถักเป็นสีแดง ถักเป็นข้อมือ ถักเป็นเชือกห้อยคอนะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลต่างๆ น้องเขาก็รับทุกงานนะครับ นี่แบบเป็นชุดใหญ่ๆ เบี้ยแก้ก็สุดยอดจริงๆครับสำหรับเพื่อนๆ อยากส่งงานไปให้ช่างไม้ถักก็โทรไปได้เลยครับ โทรไปได้เลย ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก สอง สอง เจ็ด นะครับ น้องเขาอยู่ตำบลหูกวางนะครับสำหรับช่างไม้อำเภอบรรพตพิสัยนะครับ ถักได้ทุกอย่างเหมือนกันครับผม นี่แหละครับ เราเป็นช่างถักด้วยกันก็จะประสานงานกันให้มีช่างอยู่ทุกจังหวัดนะครับ มีแชทมาหาผมบ่อยครับว่าจะส่งงานมาให้ถักผมก็เลยบอกบอกว่าช่างอยู่แถวนครสวรรค์ก็น่าจะมีครับ นี่ครับก็มาเจอน้องไม้พอดีครับพอดีเลยครับสำหรับคนที่อยู่แถวนครสวรรค์หรือว่า อยู่ ต่างจังหวัดใกล้ๆกันนะครับจังหวัดใกล้เคียงกันก็ไปหาได้ครับ ช่างไมกี้เขาก็ยินดีรับใช้นะครับ ผมว่าฝีมือละเอียดดีครับไม่ธรรมดาเหมือนกันครับไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันครับนี่ครับผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นถักกรอบพระถักสร้อย ถักข้อมืออย่างนี้ครับเนี่ยครับเป็นชุดใหญ่ สามห่วงห้าห่วง ช่างเขาถักให้ได้นะครับนี่เป็นข้อมือแบบกลมแบบลายแบน มีหมดนะครับ ตอนนี้กำลังยอดฮิตยอดนิยมก็คงจะเป็น ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับนี่ครับมียอดมีออเดอร์เยอะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆก็อย่าลืมนะครับผม ช่างไม้ก็ยินดีรับใช้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่แถวนครสวรรค์ก็ เนี่ยครับถักไอ้กรอบพระสวยมากเลยนี่ครับ นี่น่าจะเป็นเบี้ยแก้ นี่ครับถักเหรียญหรือถักว่าอะไรต่างๆได้หมดเหรอครับ นี่ครับหน้าตาช่างครับ หน้าตาช่างครับผมใจดีครับยิ้มหล่อเลยครับผม นี่ถักกรอบพระก็ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับผม มากันได้เลยนะครับ หรือใครอยู่ใกล้ๆไม่ไกลจาก เพื่อนเพื่อนๆก็ อาจจะขับรถไปหาช่างได้เลยนะครับนี่ครับช่างอยู่นครสวรรค์ อำเภอบรรพตพิสัยตำบลหูกวาง เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก สอง สอง เจ็ดนะครับ ช่างไมกี้เชือกถักยินดีรับใช้ ก็อย่าลืมนะครับผม ไปกันได้เลย เป็นอีกช่างที่ฝีมือสุดยอดครับ ถักตะกรุดถัก กรอบพระได้สวยนะครับ แล้วก็ถักเป็นข้อมือได้ งดงามจริงๆแล้วก็ผลงานก็ละเอียดทุกชิ้นนะครับ สำสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่แถวนครสวรรค์ก็มี มีเหรียญมี วัตถุมงคลก็ไปให้ช่างไม้เขา ทำให้นะครับ ไปให้ถักได้นี่ครับเป็นงานงานพวกนี้งาน ขึ้นมือครับอาจจะใช้เวลาหน่อยครับ ตอนนี้คนก็กำลังหันมานิยมใส่เชือกนะครับเพราะว่าทองแพงครับช่วงนี้ทองแพง เราเราใส่เชือกถักพวกนี้ก็ จะปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความเหนียวทนนานนะครับใส่จนคุ้มเลยครับ ราคาหลักหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยแต่ ใช้นานเกินคุ้มนะครับนี่ครับ ก็โทรไปพูดคุยกับช่างได้นะครับ ยินดีรับใช้เลย ช่างไมค์กี้เชือกถักนครสวรรค์อำเภอบรรพตพิสัยตำบล ตำบลหูกวางนะครับ อย่าลืมนะครับขอฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลแถวนครสวรรค์ก็ ฝากช่างคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม นี่ครับสีม่วงก็สวยนะครับ อย่าลืมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด หก สอง สอง เจ็ด นะครับยินดีรับใช้